มาเปิด Player of the Week กันนะทุกคน นี่เฟรานตอเรสครับผมมี boost ให้ด้วย เย็ด
Wow.
เฮ้ยเล่นกลางรุกได้ด้วยว่ะ เอาว่ะ กองกลางตัวรุกเล่นได้นี่น่าสนใจนะเนี่ยเฟรานตอเรสครับ ตำแหน่งใหม่นะฮะ โอเคสวย แล้วก็มีดูซานบาลาโฮวิดนะ นี่ก็อยากได้เหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้มานาน ไม่ได้มาบ่อยนะ เออ มากาเยสครับ มีมาบ่อยแล้วไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ โชต้า โชต้านี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ ตัวนี้นี่ เอ้ย ประตูทีมชาติไอ้นี่ใช่ป่ะไอ้อะไรวะ ที่ควารัสเคเลียอยู่อะแล้วก็ตัวนี้นี่ ตัวนี้น่าสนใจอยากได้อยากได้อยากได้ นักเตะตุรกีนะ ช่วงหลังอีเวนต์ตุรกีไม่ชอบให้ไม่ให้เล่นบ่อย แต่ก็โอคาโฟครับผมเวอร์ชันกองกลางตัวรุกนะ โอคาโฟในกลางรุกนะครับผม สุดยอดเลย ก็มีตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็อยากได้นะ เนี่ยดูตำแหน่งเล่นกองกลางแล้ว นี่ได้ด้วย เออคาบาว ตัวนี้ไม่คือใครไม่รู้นะ แต่มีมี boost ด้วยก็เลยอยากน่าสนใจเหมือนกันนะ อ่าในนี้มีนักเตะสีดาวคนเดียวคือคนนี้นะฮะ โอเคป่ะเปิดเลยของฟรี เป็นไอโอ้โหคาฟาฮาวเหรอ โอ้โหเซ็งเลย ไม่สารพัดประโยชน์ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เล่นในแต่ขวาฝั่งเดียวอะเซ็ง โอเคทุกคนไปต่อ ใช้ทองครับผม มาแล้วลูกนี้ยังไงฮะ เป็นโอคาโฟครับผมเบอร์สิบเจ็ดเป็นกลางเวอร์ชันกลางรุกนะฮะ มิดฟิลด์ตัวรุกครับผมอย่างเท่ถ้ายืนยังไง เท่จัด เบอร์สิบเจ็ดของมิลานนะฮะ โอคาโฟ เฟี้ยว ไปต่อครับ สุดท้าย เอ้ย เอ้ย เบอร์เจ็ดตุรกีมีหน้ายัง มีหน้า มีหน้าแล้ว แต่ถามว่าหน้าใกล้เคียงไหมก็มันเหมือนกันปะวะ <laughs> ก็ถือว่าเขาปั้นโมเดลมาให้นิดนึงแล้วกัน โอเค ก็ถือว่าดีขึ้น เออ โอเคทุกคน เราได้ตัวที่เราต้องการแล้ว ถึงเราจะไม่ได้แฟนตอนแรกแต่เราได้ตัวนี้นะทุกคนไปละ เจอกันบู๊